สวัสดีครับผมนุสายสอง ความเดิมมีอยู่ว่าสิ่งที่อาติคิดคือการอยู่แบบทรมานมันเป็นสิ่งที่ผิด ควรจะตายตามกาลเวลาไปดีกว่า แต่สิ่งที่ Mio ทำคือการจะช่วยดาวดวงนี้ไม่ให้ตาย ช่วยเท่าที่ช่วยได้ ฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิดกันนะ แต่เสียงอันสุดท้ายอยู่ที่อาติ พี่น้องเลยต้องสู้กัน เพราะความเห็นต่างกัน พอดีมาเจอทางลับตรงนี้ ก่อนหน้านี้มาแล้วรอบหนึ่งสู้ไม่ได้ โคตรถึกเลยอะ บอสประตูผีสิง บ้านใครมีประตูแบบนี้บ้าง ผมนึกถึงประตูวิเศษของโดเรมอนเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดวันหนึ่งประตูบ้านมันวิ่งไล่เราแบบนี้ทำไงอะ <laughs> ปาบปาบตีหรือสะกิดเนี่ย ลดนิดเดียวเอง วิเรียกยุงเหรอ เดี๋ยวจับไปผัดกะเพรา โอ้ยโดนรุม ยุงหัวปักพื้นเคยเจอกันเปล่า เฮ้ย มันใช้วิชาแยกร่าง โอ้ย เกือบโดน โอ้ย อันนี้โดนเต็มๆ เฮ้ย มันทิ้งน้ำมาเหนือบ โอ้ย ไปใหม่ รอบที่สอง โอ้ย โดนประตูหนีบ มันก็เกินครึ่งหลอดแล้วนะ รอบที่สาม สี่ ห้า ยกที่หก ประตูอะไรเนี่ย ดุจังเลยเว้ย หลบเน้นๆเลยรอบนี้เน้นหลบ เน้นหลบ หลบแบบดิจิตอลดิจิตอล กดสวย โดม มาครับ นี่แน่ นี่ มาอีก โดนเหมือนเดิม เป็นไงล่ะ อ้าว เรียกพวกเหรอ อ๋อ เรียกยุง อืม อ่าเรียบร้อยลูกสมุนหมดแล้วนะ โดนซะ มามุกเดิมเนี้ยโดนไปสิ โอ้ยหลบอืม มีแค่มุกนี้ แต่ยอมรับนะว่าอึดจริง จึ๊บ ตีตี เอามาเรียกพวกมาเลย ร่างแยก หลบ น้ำมะเหนือก อืม ทำอะไร อ่ะมาโดนเหมือนเดิม ป้าป้าป้า โดดโอ้ยโดดไม่ทัน จึ๊บอืมหลบสวย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรอดรอดไม่โดน หลบอืม โดนคู่ไปเลยแพ็คคู่ โดด อืม หลบสวยไงล่ะ ใกล้แล้วใกล้หมดแล้วใกล้ใกล้หมดแล้วใกล้ตายแล้ว โดน นี่แน่ลบ เจอท่าล็อกหลบแบบดิจิตอล โอ้ย จังหวะสุดท้ายแล้ว โดนซะ เรียบร้อย ตูผีโดเรมอน เอา ไปเข้าที่เข้าที่ ของเล่นของด็อกเตอร์ฮาริน <laughs> ทำขึ้นมาเพื่อเป็นยามเหรอ อุ๊ย ไอเทมหยิบสมบัติ ห้องนี้นี่มันยังกับพระราชวัง ได้เวลาเพิ่มในการหลบโอ้ยของโคตรดีนะเนี่ย ในตรงนี้จะมีโลกข้างล่างและโลกข้างบนเนี่ยสองฝั่งมีลิฟต์เป็นตัวเชื่อมครับ ก็ถ้าเราหมุน มันจะปรับตัวลิฟต์ให้ไปขึ้นอีกที่หนึ่งได้แต่ผมยังไม่รู้นะว่ามันใช้ทำอะไร ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ย หาทางไม่เจอครับได้แต่ สำรวจ พ่อค้าอยู่ไหนหาพ่อค้าไม่เจอ ตอนนี้ก็ตัน ข้างบนนี่ไปไม่ได้นะ ขึ้นไปดูที่เมโทรโพลิส อย่างเงียบเลย มาดูที่ Foundation ตอนแรกนึกว่าตรงนั้นกระโดดไม่ได้ แต่ลองกระโดดดูมันก็มาได้นะ อันนี้ ขยับตัวเหมือนปลาทอง โอ้ย โอ้โหย ปลาทองยักษ์เหรอปลาทองตัวใหญ่ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหลบได้ อืม ปลาทองนี่เอาไปผัดกะเพราได้ไหม ผมชอบผัดกะเพรา <laughs> อ้าวได้เลือดครับ นี่กลับมาจุดเริ่มต้นนะลองดูว่ามีอะไร สำรวจอย่างเดียวเลยเอาเจอแชมป์ ในที่สุดก็เจอกันนะ ขนาดโทโมะยังไม่รู้จักที่นี่เลย ผมหาทางไปไม่เจอ จะต้องไปดูในช่องคนอื่นนี่ ก็เคยผ่านตรงนี้มาแล้วนะ แต่ ไม่เห็นน่ะ มองข้ามจุดนั้นไปเฉยเลย อืมอืม ก็ ทนไม่ไหว เลยต้องไปหาข้อมูลดู เปิดประตูก่อน หวังว่าจะเจอพ่อค้านะ เอ้าบินอะไรยุงพันใหม่ โอ้ยยุงปล่อยยุงปล่อยพลังได้ ชึบชึบชึบ เฮ้ยโหมีชาร์จด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโห เฮ้ย โอ้โห missile บิวอน มันเรียก missile หรือเปล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้อะไรปั๊ม ปั๊มน้ำ ฮะ อ๋อ มีทางไปต่อครับ หุ่นยนต์ไม่ถูกกับน้ำต้องหลบน้ำไม่งั้นไฟช็อตได้ นี่ไงตอนแรกเรามาอยู่ใต้นี้แล้วมันตัน อืม โอเค โอ้ปลาฉลามนะชอบงับคุณ ปึ๊บ โอ้ย กระสุนโอ้ยกระสุนนำวิถี โอ้ยยุงเยอะ รำคาญยุงจัง ตีมันเลย นี่แน่ เฮ้ย <laughs> พลังมันหาหาเจ้าของไม่เจอไง <laughs> โอ้มีปั๊มหลายตัว อ่ะน้ำลดน้ำลดมดกินปลา ต่อ วิใครเอ่ย สวัสดีบ๊ายบาย อ๋อทางเชื่อมตอนแรกตรงนี้มันปิดนะครับมันเปิดจากอีกฝั่งหนึ่งอ่ะพลังหมดเกลี้ยงแล้วเติมพลังก่อน อ่าพลังเต็มเปี่ยม วิต่อได้ ยังไม่เห็นพ่อค้าเลยนะ อุ๊ย เอ้า เมื่อกี้ไม่มีนี่ แรด อืม ทางนี้มันจะเจอเมลอยู่ในท่อเนี้ย เอา เมลคือพ่อค้าครับ อยู่ในท่อนี้ ไปเลย น่าจะใกล้ถึงพ่อค้าละ โอ้ย โดนจับตัวอยู่ ช่วยแล้ว ช่วยเลย ฮะ ระวังตัวไว้เหรอ อืม โอ้ บอส เดอร์บี้ อืม ดูเหมือนมันจะถือปืนนะครับ โอ้ย ปล่อยระเบิด อ่า โอ้ย ปล่อยน้ำมาเหนือกด้วย ไอ้บอมเบอร์แมน ทำไร โอ้ บอม บอม โอ้ย มั่วตรงนั้นแล้ว โอ้ย เกือบโดน โอ้ย ระเบิดลบ อืม โอ้ย ดำน้ำได้ โอ้ย เฮ้ย โอ้โห โดนทุกดอก บอกรักกัน โอ้ย ก็ตีเยอะนะ เลือดมันไม่ลดเลยอ่ะ ยิงหลายแบบด้วย โอ้ย หลากหลายท่าพลิ้วเหลือเกิน ดูเหมือนจะอ้วนนะ แต่พลิ้วนะ อ้วนพลิ้วเหรอ อุ้ย หลบไม่โดน โอ้ย อืม มันช่างมั่วเหลือเกิน ปืนกล ปืนกล อืม สวยงาม นี่แหละ นี่ โอ้ย ตัวนี้จะหลบยังไงเนี่ย เอ้ย ต้องเดิน อย่าหยุดนิ่ง อย่าหยุดนิ่ง อืม เฮ้ย อืม โอ้ย เฮ้ย โอ้โห หลบไปไหนดีอะ ตกน้ำเลย โอ้โห ที่หลบน้อยมากเลยอะ ไปใหม่ รอบสาม อืม อืม โอ้ย ปืนกล โอ้ย เลย เลยไปหน่อย ไปโดนใบพัด โอ้ นี่แน่ โอ้หลบได้ โอ้โห ยิงเก่งจังคุณพี่ จ๋อม โอ้โห ลอดช่องสิงคโปร์ อาวุธครบมือจริง อืมอืมเออเริ่มจับจังหวะได้ละ โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้อันนี้ยังอืม กด วาย หลบได้อยู่ เฮ้ยโอ้ย หลบได้แต่ดอกแรก กด วาย หลบดอกแรกได้แต่โดนดอกหลังๆอ้าวรอบที่เจ็ด เป็นคน อืมอืมอืมโดน สองชุด สามชุด โอ้ย ไปว่ายน้ำ อึ๊บอึ๊บหลบได้ ตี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  โอ้โหหลบสวย โอ้โหไม่โดน ตีตีตี ทำไร อืม ตีฟรีอีสปอร์ต โอ้ยสามแฉกทุกที อืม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  โอ้ยหลบได้ ดอดดอด โอ้โหโดนฟาด โดนฟาดด้วยด้ามปืน เอ้ย เอ้ยหลบสวย เฮ้ยไม่มีที่ยืนในสังคมเฮ้ย ตี อืมอ้วนพริ้วเหรอ โอ้ย ไม่ได้บูลลี่นะผมก็อ้วนเหมือนกัน อ่ะผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สู้กับมันเจ็ดรอบรู้สึก เหนื่อยล้า แล้ว คลิปหน้าผมจะมากำจัดมันให้ได้เลยนะ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ